โอเคครับ ตอนนี้เราเที่ยวภูวิลล่าเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะครับ ไกด์ไกด์จะพาไปเที่ยวไหนไกด์
จะพาไปไหนดีคะ
วัดเขาแจ่มฟ้า วัดเขาสูงแจ่มฟ้า
วัดเขาสูงแจ่มฟ้าอ๋อเราจะไปเที่ยว
อุ้ย แสงได้หน่อไม้กลับด้วย
มีหน่อไม้กลับด้วยโอ้
มีเสบียงกลับด้วยนะคะ
ได้หน่อไม้ได้หัวปีได้มะนาวได้มะเขือ
มาเที่ยวบ้านตัวเองเลยนะคะ
อันนี้
มะเขือ
อันนี้เรามาบ้านไร่นะเนี่ย เราได้ผักกลับด้วย สู้ๆเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้ วัดอะไรนะ วัดอะไรนะ ลืมอีกแล้ว
วัดสายตาประกอบแว่น
ทางเลื่อนขึ้นพายายขึ้นเนี่ยนะ
ยังไงครับไกด์ยังไงครับไกด์ตอนนี้เรามาเที่ยวที่ไหนครับไกด์
วัดเขา
เอาเอา
แจ่มฟ้า
เอาเอา
วัดเขาสูงแจ่มฟ้า
อ๋อถูกอยู่ถูกอยู่
จุดชมวิวทางขึ้นเดินสบาย
โอ้เราจะไปทางไหน
ไปเข็น
นี่ไง
ยายไปไม่ได้
เข็นเลย
เขาบอกมีทางเดียว
เขาบอกมีทางเดียว
น้องน่าจะเป็นบันไดนะ
งั้นก็ต้องลงข้างล่างอ่ะ
ถ้าอยากเสี่ยงหน่อยก็ลุ้นเอา
ตรงไหน
ก็มาดึงช่วยกันชี้โอ้ย
ช่วยกันด้วย
ดึงข้างหน้า
ขึ้นได้ไหม
แอนเอาดิฟดิฟดิฟเลย
ยังอยู่มาดันตูดลงดันตูดยาอันนี่นะ
ไป
แอน
ลูกหลานพามาดีขึ้น
โอ้ขึ้นได้
ลูกหลานพา
งานหลอกเอ้ยสบาย
พายายมาเที่ยวครับวันนี้ นี่คือบรรยากาศรอบวัดนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมโบสถ์นะครับ นี่คือโบสถ์ข้างในนะครับ จะมีผลงานศิลปะ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันนะครับ พญานาค สกายวอล์กเหรอ ตรงนั้น สะพานรวย
เราจะพาไปชม
จริงเหรอ ไปไปไป เดี๋ยวซอปุญจะพาไปชมนะครับ
เสียงดังแอดแอด
กระจกด้วยเหรอ
มันเป็นยาง
อ๋อ นึกว่าเป็นกระจก ถ้ากระจกคงร้อน
ร้อน
ยางก็ร้อน เราจะมาชมวิวกันนะครับ
ให้ให้พี่หนิงรีวิวอะ
เอาพี่หนิงรีวิวสกายวอล์กหน่อยเป็นยังไงครับ
มันเป็นตายาน
ว่าเป็นตะยานคันเป็นกระจกใสๆเนี่ยเป็นตะยานมันเนาะ นี่นะครับ
ดูดิอะไรก็ไม่รู้เอาเข้าหน่อย
คือวิว อ๋อ แสงดึงไอ้นั่นออกไง แสงโชว์มาตั้งนานแล้วนะนะ ดึงไม้เซลฟี่ นี่คือวิวนะครับ รีวิวหน่อย สวยไหม
สวยอยู่สวยอยู่แปลว่า
สวยไหมคะ สวยอยู่ แปลว่าไม่สวยนะ ต้องบอกว่าสวย สวยมากค่ะ
แปลว่า คนนี้สวย
หลวงปู่ทวด
เป็นตาฮ้อนค่ะ
ฮอน เข้าวัดละฮอน เข้าวัดละฮอนแหง ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับ ชมวิวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินกลับ เข้าวัดก็รู้สึกร้อนๆ ไม่รู้เป็นเพราะอากาศหรือเป็นเพราะอะไร
บาปกรรม
เป็นเพราะบาปกรรมเหรอ นี่คือพญานาค ตัวยาวมาก อ๋อ คู่รักเขามาถ่ายรูปกันเลย อันนู้นต้องเหมาะสมอ่ะ อันนู้นอ่ะ ราหูต้องเป็นราหูแล้ว มีดอกบัวด้วย ดอกบัวสวยมาก
อิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ
มีสะพานด้วยครับ
สะปะริวารานิ
เราก็ไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับพามาดู
ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
ว่ามีอะไรบ้าง นี่มีราหูอมจันทร์
สาธุโนภันเต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นยัง
ขอน้อมถวาย
เดินตามสวน
สังฆทานแก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ
มา
สังฆทาน เพื่อประโยชน์แก่ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ
อันนี้คือถนนสายรุ้ง
สาธุ อายกถวาย
นี่คือทางขึ้นนะครับ
อนุโมทนาบุญ
อ่าซอปุญจะพาไปเรื่องผลไม้นะครับ
ไม่น่าใช่นะ
เดี๋ยวเราไปกินฟรีกัน
ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นคนถ่ายที่เลี้ยง
เอาเหรอ อืมซอต้องเลี้ยงแล้วระดับซอ
พี่แพงเลี้ยง
แตงโม
เจ๊แพงเลี้ยงเจ๊แพงเลี้ยง เมื่อกี้ได้รางวัลที่หนึ่งอะนะ เมื่อกี้รางวัลที่หนึ่งเลี้ยงเลย
แพงยัง
รับอะไรดี
หืม
ตังค์
ไม่เอาเหรอ
รับอะไรดี
แพงที่หนึ่งแพงยัง
ซอกินอะไรซอ
อยากกินมะม่วง
กินอะไรดี มีแต่มะม่วงแตงโม
แตงโมกับอะไรคะ
มะม่วงเท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
อืม
พริกอะไรดีกะปิพริกลาว
กินมันดี กะปิอะไร
โอ้ยร้อนมาก
มะม่วงเปรี้ยวๆค่ะ
เป็นยังไง สรุปว่ามันหรือมะม่วง
มะม่วง
อ้าวเหรอ
อืม
เอาไม่มีตังค์เลยยืมตังค์หน่อยสิ ดูดิมี
ว่าสั่งยี่สิบบาท
มีตังค์อยู่หกสิบบาทนี่ติดตัวเนี่ย
เดี๋ยวก็ถูกวันที่หนึ่งแล้ว
จนแล้วนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งหาย
ร้อน
ซื้อแล้วต้องกินให้หมดนะ
นี่มันกาญจนบุรี
ใช่โอ้ยปุนเอาอะไรกันอ่ะปุน
พี่แสงเลี้ยงก็ต้องเอา นี่มันการ
กินให้หมดนะ กินไม่หมดนี่โดนนะ
นี่มันกาญจนบุรี นี่มันกาญจนบุรี
เอาการก็การ
เขา พาการให้เขา
อะไรนะ โอ้ ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วเหรอ
โอ้รถใหญ่
โอ้หกหกลดนะลดนะลบลด มีเลขอะไรบ้าง หกหกสี่สี่ แปดแปด ว่าแล้ว
ไม่มีเจ็ดเจ็ดเหรอ
<laughs> เจ็ดเจ็ดก็มีไม่ได้เอาเหรอ
หน่อยหมอ
เหรอ
นี่เหรอเจ็ดเจ็ด อ๋อ นี่เจ็ดเจ็ด โอ้ มันมีแต่เลขคู่ทั้งนั้นเลย
สาธุ สาธุ
สาธุครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ จะได้มาเที่ยวอีก หิวยังคะ หิวมากไหมคะ เหนื่อยเหรอคะ เป็นอะไรคะ ตอนนี้เราแวะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ แล้วคลิปเราก็จะจบที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย